ครับก็โอเคครับเพื่อนก็ผมก็ renovate เจ้าเครื่อง Spot Welding ตัวนี้ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวดูด้านในฮะ ครับ สำหรับเจ้าอุปกรณ์ด้านใน Spot Welding ตัวนี้นะครับที่ เดี๋ยวผมไล่ไปตามลายไฟนะครับ ก็สายที่ผมใช้นะฮะก็เป็นสาย ขนาด สามคูณหนึ่งจุดห้า นะครับเป็นสายไฟเข้า ครับก็ด้านหลัง มีสายไฟเข้าตรงนี้นะฮะเข้าด้านหลัง ครับด้านหลังก็จะมีตัวเบรกเกอร์ ผมใส่เบรกเกอร์ไว้ตัวหนึ่งตัวนี้นะฮะ ซึ่งก็ ที่ plan ไว้สำหรับเบรกเกอร์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นเบรกเกอร์ safety นะฮะ อาจจะเป็น อาร์ ซี วี โอ หรือ อี แอล ซี บี ก็แล้วแต่ฮะ อย่างน้อยก็สามารถกันดูดได้ นะฮะ ก็มี line กับ neutral line ไฟเข้านะครับแล้วในส่วนของสายกาวนะฮะที่ผมให้เป็นสีดำนะฮะ เพราะว่าโค้ดสายสีมันยังไม่ตรงนะฮะ แต่ผมก็ให้สีดำเป็นกาวแล้วก็สีน้ำตาลนี่เป็นไฟสีเทานี่เป็น neutral นะฮะผ่านตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะฮะมี อย่างน้อยเวลาที่มีปัญหาเครื่องก็สามารถที่จะตัดทิปแล้วก็ป้องกันดูดให้กับเรานะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องของหม้อแปลงพอเราพันผ่านขดลวดเนี่ยถ้าเกิดมันมีไฟรั่วจากขดไฟสองร้อยยี่สิบเนี่ยก็จะผ่านเข้ามาใน ในตัว สายสายไฟเส้นที่เรา spot ฮะ ดังนั้นเราต้องมีการมีระบบป้องกันฮะเดี๋ยวจะใช้ตัวเบรกเกอร์กันดูดนะฮะเป็นเป็นตัวป้องกันชั้นที่หนึ่ง แล้วก็ชั้นที่สองเนี่ยก็ติดตั้งระบบสายกาวเข้าไปนะฮะส่วนสายกาวก็จะมาติดตั้งไว้ที่ตัว body ฮะ ผมจะเห็นว่าผมเอาไปลงไว้ที่ขาที่โครงของของตัวหม้อแปลงนะฮะ หลังจากนั้น ไฟที่เข้ามาเนี่ยก็วิ่งผ่าน สายไฟชุดนี้ฮะตอนนี้ผมเอา ท่อกันความร้อนหุ้มไว้นะครับในส่วนของสายไฟ ในกรณีที่เกิดความร้อนขึ้นจะได้ไม่มีปัญหากับตัวสายไฟ หลังจากนั้นก็ สายไฟก็จะวิ่งเข้ามาที่ หน้าตู้ฮะ สายไฟก็จะวิ่งเข้ามาที่หน้าเครื่อง ฮะมาผ่านสวิตช์ตัวนี้ ทำหน้าที่ปิดเปิด ฮะเมื่อเรา เปิดสวิตช์ตัวนี้ ไฟก็จะวิ่งจ่ายกลับเข้าไปที่ตัว terminal terminal ที่ทำหน้าที่ ในการเชื่อมต่อ ไฟจุดต่างๆนะฮะชุดนี้ สาเหตุที่ใส่ terminal เพราะว่าเวลาที่เราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์หรือจะขยายจุดอุปกรณ์เนี่ยติดอุปกรณ์ตัวไหนเพิ่มเนี่ยมันก็จะสะดวกนะฮะ หลังจากนั้นนะครับไฟก็จะถูกเชื่อมต่อนะครับทั้ง line ทั้ง neutral เข้ามาที่หม้อแปลง ซึ่งหม้อแปลงตัวนี้เป็นหม้อแปลงขนาดเล็กนะฮะ ก็เขาขายคู่มากับตัวควบควบคุมตัวนี้ ซึ่งก็ประมาณแค่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์นะครับไม่ได้ใหญ่อะไร ก็ จ่ายไฟ นะฮะหม้อแปลงตัวนี้ก็จะจ่ายไฟกลับเข้ามาเลี้ยงที่ตัว ตัวแผง control ตัวหน้า สำหรับแผง control ตัวหน้าตัวนี้เนี่ยก็ มีอยู่สองส่วนด้วยกันนะฮะตัวตัวแรกเนี่ย ก็จะเป็น timer ฮะ จะเป็นหน่วงเวลาการ spot welding ซึ่งในตัว control ตัวเนี้ย ก็จะไม่มีหน้าปัดดิจิตอลนะฮะซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่จำเป็นอะไรเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยใช้เป็นรุ่นที่มันเป็นหน้าปัดแบบ มีสเกลบอก ซึ่งก็สามารถใช้งานได้ฮะ เราคิดว่าถ้ามันน่าจะมีปัญหาจุกจิกน้อยกว่าที่จะมีหน้าหน้าจอเป็นดิจิตอล นะฮะตัวนี้ก็ ถ้าผมอ่านในเว็บผู้ขายนะเขาบอกว่าตั้ง ตั้งตั้งเวลาได้ที่ประมาณสักศูนย์หน่วยเป็นศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งวิ นะครับขึ้นไปเราก็สามารถที่จะบิดแล้วก็หมุนตั้งปรับเวลาได้ที่ปุ่มนี้ นะแล้วก็ส่วนปุ่มขวาเนี่ยเป็นเรื่องของกระแส นะเราต้องการกี่แอมป์ นะฮะเขาแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นกระแสที่เราใช้ในลวดเบอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งห้า หรือว่า ศูนย์จุดสอง เนี่ยเราก็ต้องปรับไปไปปรับหาเอานะครับว่า ขนาดไหนที่เหมาะสม อย่างตัวอย่างเช่น ผมใช้ทดสอบเครื่องนี้ ในส่วนของ ลวดขนาด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง มิลนะฮะก็ผมตั้งในส่วนของ timer เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ถ้าตัวนี้ก็เป็นตัวเลข ห้าสิบ ก็ถ้าตัวนี้มันอยู่ที่หนึ่งวินาทีตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า วิอะฮะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นศูนย์ถึงร้อย นะฮะ ถ้าตำแหน่งนี้ก็ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า วินาทีไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งวินาทีนะฮะก็จะพอดีแล้วก็ ส่วนกระแสเนี่ย ก็ปรับได้ตั้งแต่ครึ่งเนี่ยก็ใช้ได้แล้วฮะติดแล้ว หรือจะให้ดีผมแนะนำนะครับโดยส่วนตัวนะฮะ ผมว่า ตั้งมาที่แม็กแล้วก็ตั้งเวลาให้น้อย จุดเชื่อมต่อเนี่ยจะดีฮะแล้วก็ เครื่องจะไม่ตรงตรงแบตเตอรี่เนี่ยจะไม่ร้อนนะฮะมันจะ spot ใช้เวลาน้อยแล้วก็ current สูงกระแสสูงจุดเชื่อมที่ออกมาจะค่อนข้างสวยฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อ ครับเดี๋ยวไปดูในส่วนประกอบส่วนอื่นๆกันต่อนะฮะ หนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวหม้อแปลงเนี่ยสองลูก หลังจากนั้นนะฮะ เครื่องก็จะเข้ามาที่ตัวหม้อแปลงเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับแล้วก็มาเลี้ยง ที่หน้า หน้าจอ control ตัวนี้นะฮะที่จะปรับซ้ายปรับขวา และอีกส่วนหนึ่งนะฮะ ก็จะไปเลี้ยงในส่วนของ ตัวนี้ผมติดเสริมเข้ามานะฮะเป็นตัว digital control temperature control อุณหภูมินะฮะ ตัวนี้จะมีสายพบอยู่ตรงนี้ สำหรับเอาไว้จับอุณหภูมินะฮะว่าเมื่อไรที่เครื่องร้อน ให้เกิดการระบายอากาศ เพราะทีแรกเนี่ยผมติดตั้งไปผมก็ไม่ได้ติดตั้งตัวนี้แหละฮะ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาจาก Lazada นะฮะในอินเทอร์เน็ตทั่วไปไม่แพงฮะตัวละร้อยกว่าบาท ลอง search เข้าไปดูใน Shopee หรือ Lazada มีฮะก็มีราคาตั้งแต่เจ็ดสิบบาทจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเพื่อนๆก็เลือกซื้อเอาได้เลยฮะ เป็น control รุ่น เอ็กซ์ เอช ดับเบิลยู สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ใช้กับไฟสองร้อยยี่สิบ หลังจากนั้นตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่ control ตัวพัดลมฮะ ตัวพัดลมระบายอากาศตัวนี้ผมติดไว้ ซึ่งพัดลมระบายอากาศตัวนี้ก็เป็นสองร้อยยี่สิบ นะฮะก็จ่ายไฟเข้าเปิดสวิตช์ปุ๊บไปผ่าน controller ถ้าอุณหภูมิเกิน อย่างตัวนี้ผมตั้งไว้อุณหภูมิต้องไม่เกินสี่สิบองศา นะครับดังนั้นถ้าอากาศเย็นเนี่ยเครื่องก็จะไม่ทำงานฮะ แต่เมื่อไหร่ที่อุณหภูมิสูงขึ้นไปนะฮะเมื่อเซ็นเซอร์มันจับได้ ตัวระบายอากาศก็จะทำงานให้ฮะ อย่างน้อยก็ช่วยป้องกันนะฮะตัวเครื่องเราพังแล้วก็ชำรุด แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมจะต่อในส่วนของฟิวนะฮะมาคร่อมสายไฟ ขาเข้านะฮะเป็นฟิวหลอดแก้วนะฮะที่ผ่านเส้นสายไฟเลย เพื่อป้องกันเวลามีการช็อตหรือการ spark ขึ้น หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ในตัว จากหม้อแปลงนะฮะก็วิ่งมาเลี้ยงบอร์ดแค่นี้เองครับ แล้วก็หัวใจหลัก หัวใจสำคัญเลยนะฮะก็คือในส่วนของหม้อแปลง ไมโครเวฟสองลูกนี้นะฮะ เพื่อนๆจะเห็นพัฒนาการนะครับลูกนี้ที่จะมีรอยเชื่อมรอย arc อะไรตรงนี้ฮะที่เละเทะ หน่อยในตัวเนี้ย เป็นเวอร์ชันแรกที่ผม ได้ลองทำดู แล้วก็ลองแก้ไขปรับปรุงมาหลายมาหลายเวอร์ชันพอสมควรครับ ก็ จนจนจะมาถึงเวอร์ชันเนี้ยครับเพราะว่าก็อยากทำให้มัน ให้มันสุดอยากลองให้มันสุดว่าสุดท้ายเนี่ย มันต้องมันต้องติด ก็ลองพยายามปั้มอยู่ หลายรูปแบบพอสมควรครับจนมาถึงสุดท้ายเนี่ย ก็ใช้ลวดนะฮะในการพันเข้าไปในท่อ ท่อกันความร้อนตัวนี้นะครับ ก็ หน้าตัดของเส้นลวดทองแดงแบบฝอยๆนะครับ ประมาณสัก แปดมิลจนถึงหนึ่งมิลให้กำลังดี หลังนั้นก็ยัดเข้าไปในตัว ท่อกันความร้อนตัวนี้ แล้วเราก็พันให้ได้อย่างน้อยก็สามรอบฮะเพื่อให้มันได้กระแสที่ที่กระแสแล้วก็โวลต์ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้มันใช้ได้นะฮะพูดถึงว่านะฮะมันใช้ได้ แล้วก็สามารถที่จะ ทำการ spot เชื่อมจุดในส่วนของลวดขนาด ศูนย์จุดสอง เนี่ยใช้ได้เลย แต่ปัญหามีอยู่ที่ว่า มันใช้ได้ครับ แต่ว่ามันได้สายสายมันสั้น มันใช้แค่ได้ประมาณสักยี่สิบเซนสามสิบเซนนี้ฮะจากตัวหม้อแปลง เมื่อเราต้องการที่จะต่อสายยาวๆออกไปเนี่ย ปรากฏว่า มันความแรงของมันเนี่ยไม่พอฮะ มันทำให้จุดเชื่อมต่อเนี่ยมัน มันไม่ติด ผมก็เลยต้องมาแก้ไขต่อโดยการเพิ่มในส่วนของหม้อแปลงลูกที่สองเข้าไป แล้วทำการ ทำการพันขดลวดนะฮะ อนุกรมกัน นะฮะเพื่อเพิ่มในส่วนของโวลต์ แล้วก็ให้ได้ให้ได้กระแสเพิ่มด้วยฮะ หลังจากนั้นก็ พอพันเสร็จปุ๊บแล้วก็ทดสอบก็ใช้งานได้ดีฮะ ปัจจุบันก็สามารถที่จะ เชื่อมจุดในส่วนของ ลวดผ่าน สายเชื่อมไอสาย spot ตัวเนี้ยฮะ ความยาวประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เซนเนี่ยได้สบาย แล้วก็ ความแรงเนี่ย ไม่ต้องปรับสุดฮะ ตอนแรกผมทำแล้วมันไม่มีตัว control ตัวเนี้ย มันใช้ timer อย่างเดียวเนี่ย ปรากฏว่ามันมัน มันทะลุฮะ มันแรงเกิน ก็เลยต้องใส่ตัว control ตัวนี้เพื่อปรับลดลงมา แล้วก็มันมีข้อดีฮะ ถ้าเราต้องการที่จะบัดกรีถ้าถ้าเราต้องการที่จะเชื่อมจุดเหล็กที่หนากว่า ศูนย์จุดสอง เนี่ย เราสามารถทำได้ฮะ เครื่องตัวนี้มันมันมีกำลังพอที่จะที่จะทำอย่างนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าในอนาคต เพื่อนๆท่านใดอยากจะ modify เพิ่มเป็น สาม ลูก สี่ ลูกก็แล้วแต่นะครับ ถ้าต้องการทำให้เครื่องมันใหญ่ขึ้น หรือ spot จุด หรือเหล็กที่มันหนากว่านี้นะครับ ผมดูในเว็บไซต์ของต่างประเทศ หรือในประเทศก็แล้วแต่ฮะก็สามารถที่จะใช้แนวทางลักษณะประมาณนี้ฮะ ทำการขนานหรืออนุกรม หม้อแปลงตัวเนี้ย เพิ่มกำลังให้กับตัว ตัวเครื่องนะฮะก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ก็อย่างน้อยก็พอเป็นแนวทางนะครับ ว่าเพื่อนๆเผื่อ เพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมีปัญหา ก็กำลังจะถอดใจ ว่าโอ้พันยังไงก็ไม่ติดทำยังไงก็ไม่ work เปลี่ยนหม้อแปลงไปหลายลูกแล้วก็ไม่ work ก็ลองปั้มกันดูอีกสักรอบครับ เอาหม้อแปลงเก่าๆที่เราทำที่วางไว้ทิ้งไว้นะครับ มันเป็นต้นทุนละ จากที่เราอาจจะลองหม้อแปลงลูกที่หนึ่งไม่ work หม้อแปลงลูกที่สองไม่ work เราวางทิ้งไว้มีสองลูกละ เราจับมาอนุกรมกันดูฮะแล้วก็ลอง ทำอย่างที่ผมว่าอาจจะยังไม่ต้องใส่กรงใส่กล่องอะไรแบบนี้ครับทำแล้วก็ลองเชื่อมดู ถ้ามันใช้ได้แล้วเราค่อย modify หรือ renovate กล่องมาใส่ให้มันน่าใช้ โอเคครับก็ คุยมาเยอะแล้วฮะเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานดู ว่ามันมันจะใช้ได้ไหม ครับสำหรับกล่องไม้ตัวนี้ก็ผมก็ทำมาจาก ไม้พาเลทเก่าๆนะครับที่วางอยู่ข้างบ้าน เมื่อก่อนซื้อมาทำ เอ่อตัวที่อ่านหนังสือให้ลูกสาวครับพอดีเหลือก็ เอามาใช้พอดี ก็ใช้ของเก่าให้เกิดประโยชน์นะฮะ ครับเดี๋ยวลองทดสอบการใช้งานดูครับ โอเคครับสำหรับตัวปากกาตัวนี้นะฮะผมก็สั่ง มาจากเว็บไซต์ ผ่านทางเว็บไซต์ AliExpress นะฮะแล้วก็ได้มาในราคาถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ หกเจ็ดร้อย บาทนะฮะพร้อมสาย พร้อม connector ชุดนี้นะฮะ ก็เสียบสายเข้าไปเลยฮะ ทำแบบนี้ก็ดีหน่อยฮะมันมันสะดวกเวลาในการเก็บ เก็บสายเก็บอะไรมัน ก็ทำทำงานได้สะดวกดีฮะ โอเคนะฮะเราเสียบสายเข้าไป ล็อกเรียบร้อยฮะ แล้วก็สายติ๊กเกอร์ตัวนี้นะฮะก็เสียบเข้ามาใน ซ็อกเก็ตเขานะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง เชื่อมจุดกันดู ครับก็สำหรับไอตัวที่จะใช้ทดสอบนะฮะตัวนี้ เป็นลวดนิกเกิลขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะฮะผมสั่งมาไว้ใช้งาน แล้วก็ ไอตัว แบตเตอรี่เนี่ยผม แพ็คไปเกือบหมดแล้วเหลืออยู่สองก้อนเป็น ลิเธียมไอออน แล้วก็แผ่นนี้ฮะเป็นแผ่นแผ่นเหล็ก เดี๋ยวผมจะมาวางแล้วลอง spot ดูนะฮะมันจะติดไหม แล้วก็ใช้ลวดเบอร์ ศูนย์จุดสอง นะฮะ ที่เป็นความหนา สูงสุดที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวทำการตัดลวด นิกเกิลดูนะฮะ มาทดสอบดู โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมจะทำการเชื่อมกับตัว แผ่นเหล็กตัวนี้ดูก่อนนะฮะว่า มันจะทำงานได้ไหม โอเคครับเพื่อนทำการเสียบสายเข้าไปฮะ ครับผมเปิดเครื่องแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีไฟ ไฟแดงโชว์สถานะนะฮะ แล้วก็ตัว controller ด้านใน ก็จะติดแล้วฮะแต่ว่าเครื่องพัดลมเนี่ยจะยังไม่ทำงาน ฮะเพื่อนก็จะเห็น ตัวควบคุมอุณหภูมิด้านใน เมื่อเราเปิดเครื่องเข้ามานะฮะ นี่ฮะ ตัวควบคุมอุณหภูมิตอนนี้อุณหภูมินะฮะอยู่ที่ยี่สิบห้าองศา ตัวพัดลมจะยังไม่ทำงานฮะจนกว่าที่ผมตั้งไว้สำหรับเครื่องนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักสามสิบเจ็ดองศาให้พัดลมทำงาน นะฮะแล้วก็หยุดที่ประมาณสักสามสิบห้าองศา โอเคเดี๋ยวเราลองสปอตดูนะฮะ เครื่องนะครับผมจะลองตั้งตัวนี้นะฮะอยู่ที่ ประมาณสัก ศูนย์ จุด มาที่เลขห้าสิบนะฮะ ตัวนี้มันสามารถที่จะไล่ได้จนถึงร้อยฮะ ก็ประมาณนี้ปรับสุดก็ได้ตรงนี้ฮะเนี่ยหมุนเข้ามาจนจนถึงร้อยแต่ปรับแค่ ประมาณนี้ก็พอ นะฮะ แล้วก็ความแรงตัวนี้ได้ตั้งแต่ครึ่งแต่ผมแนะนำให้ปรับแม็กนะฮะ เวลาสั้นแต่ว่าสปอต ด้วยอุณหภูมิด้วยกระแสที่สูงนะฮะ ลองดูฮะ ศูนย์จุดศูนย์จุดสอง นะฮะ โอเค เพื่อนดู ดูแผลจากการทำสปอตนะฮะ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กหนานะฮะเป็นเหล็กตัวหม้อแปลงที่ผม แกะออกจากไมโครเวฟนี่แหละฮะ เป็นเป็นแผ่นแม่เหล็ก ตัวนี้เป็นเป็นลวดขนาด เป็นลวดขนาด ศูนย์จุดสอง มิลนะฮะ ขนาดที่หนาสุดที่ผมใช้งาน เพื่อนดูจุดนะฮะจุดในการสปอตนะฮะ ก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะฮะ เป็นจุดเล็กๆแล้วก็มีรอยไหม้น้อย นั่นแสดงว่าอุณหภูมิแล้วก็ ความร้อนเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะสม แต่มันอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดู นะฮะใช้ครีม เห็นไหมฮะเพื่อน มันติดแน่น มากเห็นไหมฮะเจาะเข้าไปเลยฮะ นะฮะ ตัวนี้ตัวนี้ก็นี้ขาดติดอยู่กับตัวแผ่นเหล็กนะฮะนั่นแสดงมันเจาะ เข้าไปติดดีฮะ นะฮะ ยกแผ่นเหล็กแผ่นเหล็กนี้หลุดออกมาเลยฮะเนี่ย นี่ฮะ เหนียวแน่นฮะ ไม่มีหลุดนะฮะ นี่ฮะขาด สรุปใช้ได้ ศูนย์จุดสอง ได้ขนาดนี้ผมว่า ลวดบางกว่านี้ก็ ไม่น่ามีปัญหานะฮะ แต่ว่าอาจจะต้องตั้ง เวลาเนี่ยให้มันสั้น โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเรา ลองสปอตเจ้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนตัวนี้ดู นะฮะ จะติดไหมเปิดเครื่องฮะ ผมตั้ง ไฟไว้สูงสุดแล้วก็ เวลาต่ำสุดดูก่อนนะฮะ ลองดูว่าจะติดไหม เดี๋ยวถ้าไม่ติดยังไงเดี๋ยวก็มาปรับเวลาเพิ่มนะฮะเพราะว่า ตัวแบตเตอรี่นี้ผมว่ามันค่อนข้างบางฮะ บางกว่าเหล็กตัวนั้นเยอะฮะ เดี๋ยวปรับสูงเดี๋ยวจะทะลุฮะ ฮะลองดูฮะ ลองดึงดูนะฮะ จริงๆก็เจาะเข้าไปแล้วนะฮะ แต่ ยังไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะแต่จริงๆก็ใช้ได้ฮะ ก็ถือว่า ติดละ ผมจะปรับเวลาเพิ่มขึ้นอีกหน่อยฮะ ปึ๊บนะฮะก็ประมาณ ยังไม่ถึง ตำแหน่งเดิมตรงนี้นะฮะเอาแค่ครึ่งหนึ่งของ ของตัวสปอตตัวเหล็กตัวนั้นเมื่อกี้ฮะ ลองได้ฮะ ลองปรับให้แมทฮะถ้าเกิดว่าเยอะไปไม่ดีฮะ มันจะทะลุ โอเคฮะลองสปอตดูฮะ นี่ฮะเพื่อน แค่ เราเร่งแค่นี้นะฮะ แค่ประมาณทักมันมีเลขตั้งแต่สี่สิบก็น่าจะสี่สิบห้าฮะแล้วห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยนะฮะ ก็น่าจะศูนย์จุด สี่วินาทีจนถึงหนึ่งวินาที ศูนย์จุดสี่ห้า วิ ติดแล้วฮะ ไม่หลุด ติดแน่นมาก ศูนย์จุดสอง นะฮะเนี่ย ลองใช้คีมดึงดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เจาะ เข้าไปในเนื้อแบตเตอรี่ ฉีกแล้วฮะ แผลสวยไม่ทะลุ ลองดูอีก นะฮะ เห็นไหมฮะ ฉีก นี่นิกเกิลขนาด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง มิลนะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยฮะ ใช้ได้ฮะ ถ้าเป็นเบอร์บางก็ ปรับลดเวลด ลดเวลาลงฮะ ลดอุณหภูมิได้ฮะ ก็สะดวกในการใช้งาน โอเคฮะ ก็ผ่า DIY ก็ขอจบคลิปการนำเสนอ การแก้ไขปัญหา เจ้าเครื่อง Spot Welding แล้วก็ Renovate นะฮะ เจ้าเครื่อง Spot Welding ตัวนี้ให้สามารถใช้งาน ได้ดี แล้วก็ดูมีมาตรฐานขึ้น ไว้ในเพียงเท่านี้ ก็หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกัน นะฮะ ที่ทำเจ้าเครื่อง Spot Welding แล้ว ไม่ติด ทำแล้วถอดใจ ทำแล้ว ไม่ผ่าน ก็ เผื่อจะได้ใช้ เป็นแนวทางนะครับ พอพอนำไปเป็นไอเดีย ในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้สามารถนำเจ้าเครื่อง Spot Welding ที่เราทำ ที่มีต้นทุนแล้วที่วางไว้เฉยๆนะครับ ลอง ปรับดูอีกนิดนึงนะครับ ลองสู้อีกหน่อย ก็จะได้เครื่อง Spot Welding ไว้ใช้งาน แบบนี้ ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ